เป็นเรื่องอีกแล้วกับการแก้บนกินมังวันที่ สิบ มันมีประเด็นให้คิดอีกจนได้ เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับไข่กระทะที่ใส่แค่ผักสรุปว่านี่คือไข่กระทะหรือไข่ดาว ต่อจากตอนที่ เก้า ที่บอกว่าที่ผมได้ทำการสวดมนต์ภาวนาอยู่ในใจ ในช่วงที่รอส่งพ่อเข้าห้องผ่าตัดเมื่อสิ้นสุดการสวดมนต์ภาวนาท่ามกลางห้องที่เงียบสงัดอยู่ๆก็มีเสียงแกรกเกิดขึ้นมา ซึ่งผมก็งงว่ามันคือเสียงอะไร ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็รู้สึกมีความงุนงง และก็แอบประหลาดใจอยู่ ว่าสิ่งนี้มาจากไหนและมาได้ยังไงเออผมไม่ได้เล่าเลยว่าวันที่ สิบ ของการกินมังผมทานอะไรกันไปบ้าง ก็คือทานไข่กระทะตอนเช้าแล้วก็พาพ่อมาตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาล แล้วก็ระหว่างรอผลก็กินร้านอาหารญี่ปุ่นในโรงพยาบาลนั่นแหละ และนี่ก็คือเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการกินมังวันที่ สิบ ทุกคนร้านอาหารญี่ปุ่นที่ผมกินน่ะ ในสลัดมันมีปลาแห้งทุกคน แล้วกินไปแล้วสองคำโดยที่ไม่รู้ ก็ว่าอะไรอร่อยดีแล้วก็มีความเค็มๆ สรุปว่าสั่งสลัดเต้าหู้ แต่ว่ามีปลาแห้งแอบมาด้วย ประเด็นก็คือปลาแห้งตัวเล็กๆเนี่ยนับถือว่าเป็นมังสวิรัติหรือเปล่า หลังจากรู้ก็เคลียร์ออกทั้งหมดแล้วก็ภาวนาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ เกิดจากความที่ไม่รู้และไม่เห็น ก็ถือว่ายกโทษให้ตัวเองละกัน กลับมาต่อที่ความประหลาดใจหลังจากที่ได้ยินเสียงแกรกท่ามกลางห้องที่เงียบและสงัด ซึ่งตอนนั้นผมยืนอยู่ก้มหน้าลงไปแล้วก็พบว่าผมเจอสิ่งหนึ่งหล่นมาอยู่ตรงหน้าตกอยู่ตรงหน้าเลย และสิ่งสิ่งนั้นก็คือ เหรียญบาท แล้วเหรียญบาทมาได้ยังไง